Hi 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 hi. Welcome everyone to ARTERมาLIP ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีเวนต์ ARTERมาLIP นะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าตายเป็นตายค่ะ เพราะพวกเธอทุกๆคนจะต้อง lip sync เพลงไทยกัน <laughs> อ่ะ กติกานะคะ เราจะแข่งกันทั้งหมด 3 รอบ โดยที่รอบแรก พวกเธอนั้นจะต้องเจอกันเอง หนึ่งคนเลือก queen และหนึ่งคนเลือกเพลง แต่ถ้าใครที่ไม่มีคู่นั้น เจอดิฉันรอบแรกนะคะ แล้วโชคดี ส่วนรอบสองทุกคนที่รอดมาได้ เจอดิฉันหมดค่ะ ในรอบสองใครจะรอดจะร่วงหรือจะได้เงินรางวัลไปไหมนั้น ก็ไม่รู้สินะ ส่วนรอบสามเหลือกี่คนก็แข่งกันแค่นั้นแหละค่ะ เอาล่ะ เสียเวลามาเยอะแล้ว รอบแรกเลยดีกว่า ดิฉันจะเป็นคนเลือก queen คนแรกขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการเลือก queen คนต่อไป และคนนั้นก็คือปิรันย่าค่ะ ปิรันย่าค่ะ ดิฉันมี choice ให้คุณค่ะ คุณจะเจอกับดิฉัน หรือว่าคุณจะเลือกเพื่อนคนอื่น ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ